ติงดิงดิงติงดิงดิงติงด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 ิง ติงดิงดิงติงดิงดิงติงดิงดิงเฮ้ ฮัลโหลฮัลโหลสวีดัสสวัสดีจ้า มากันอีกแล้วเจอเสียงนี้ เจอกันอีกแล้วในช่องแม่จ๋าพาเพลินเดินทำอะไรดุกดิกดุกดิกเนาะวันนี้เนาะนะคะเมโลดี้เริ่มต้นมาเราก็น่าจะรู้กันแล้วนะจ๊ะ เราอยู่กันในช่วงเดือนคริสต์มาส ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดือนคริสต์มาสเดือนคริสต์มาสจ้า ก็จะเป็นเทศกาลคริสต์มาสนะคะ เราจะมาติดไฟประดับกันจ้านะคะ วิบวับวิบวับกันนิดนึงนะ ให้มันคลึกคลื้นให้มันดูมี สีสันนะคะแสงสีสวยๆวิบวับวิบวับนะคะ ก็จะได้ให้มันเข้ากับเทศกาลที่กำลังจะมาถึงในเร็วๆวันนี้จ้า แม่จ๋าก็จะติดไฟนะคะ แบบนี้ทุกปีเนาะ ก็จะ เป็นหน้าที่นี้ของแม่จ๋าเลย เพราะว่าแม่จ๋าชอบทำแม่จ๋าก็จะทำเองนะคะ ปกติแล้วส่วนมากงานนอกบ้านแบบนี้นะคะ ก็จะยกหน้าที่ให้คุณสาแต่เรื่องติดไฟนี่ขอทำเองเลยค่ะ เพราะชอบนะคะ ก็ แม่จ๋าก็จะติดนะคะ ปีนี้จะติดรอบ เรียกว่าอะไรรอบหลังคาเนี่ยค่ะ ตรงชายคาอย่างเงี้ยเนาะรอบๆนะคะหนึ่งด้านเลยนะคะ ปีที่แล้วก็จะติดตรงชายคาในส่วนตรงเนี้ย นะคะ ตรงชายคาตรงนี้แล้วก็ ตรงต้นไม้ด้านหน้านะคะ ต้นไม้ด้านหน้า ต้นแอปเปิลแล้วก็ต้นคริสต์มาสนี่แหละ <laughs> นะคะ ตรงด้านหน้า แต่ปีนี้จะไม่ติดตรงต้นไม้นะคะ ปีนี้แม่จ๋าจะติด เลาะตามชายคาตาม แถบด้านหน้านี้ไปเลย ต้นไม้จะไม่ติดนะคะ ปีนี้ก็ ทำไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะมาดูกันว่า จะออกมาเป็นแบบไหน ตอนนี้แม่จ๋าก็ทำไปเรื่อยๆหนาวนะคะ วันนี้หนาว หนาวด้วย วันนี้ทั้งหนาวทั้งลม อากาศเย็นมากเลยนะคะ อากาศเย็นมากแต่ก็อยากทำนะคะ ก็ออกมาทำ ตอนช่วงก่อนนี้ ช่วงอาทิตย์ที่แล้วนะคะ สโนว์มันจะเต็มสนามเลย แม่จ๋าก็ไม่อยากไปเดินย่ำมันนะแม่จ๋า <laughs> แม่จ๋าไม่อยากไปเดินย่ำสโนว์ที่ไม่อยากเดินย่ำสโนว์ ในพื้นที่บ้านของตัวเองคืออยากให้มันเป็นพื้นสวยๆเรียบๆให้สโนว์มันขาวๆไม่อยากให้มันเป็นแบบว่ารอยเดินย่ำเนาะมันจะได้ดูสวยๆนะคะ ก็เลยรอให้ หิมะมันละลายก่อน สักหน่อยนะคะ ก็จะออกมาติดไฟแบบนี้ พอเริ่มช่วงเข้าเดือนธันวาคมเนาะเขาก็จะเริ่ม เตรียมนะคะ เตรียมหลายๆบ้านนะคะ ก็จะเริ่มเตรียมจัดงานคริสต์มาสกันนะคะ ตามซูเปอร์มาร์เก็ตก็ จะเริ่มเอาสินค้านะคะ เกี่ยวกับงานคริสต์มาสนะคะ เป็นพวกของตกแต่งพวกอาหารอะไรอย่างเงี้ยเริ่มเอามาวางขายกันเนาะ ก็จะดูคึกคักนิดนึงทุกคนนะคะ ก็จะดูคึกคักเนาะเวลาถึงช่วงเทศกาลทีไรมันก็จะมีอะไรที่แบบคึกคักกันนะคะ เหมือนบ้านเรานั่นแหละบ้านเราต้องมีช่วงใกล้จะถึงสงกรานต์ใกล้จะถึงเข้าพรรษาออกพรรษาบ้านเราก็จะเริ่มคึกคัก กันเหมือนกันนะคะ อันนี้ที่นี่ก็เหมือนกัน แล้ว งานคริสต์มาสนี้ก็จะแบบว่าเป็นค่อนข้างจะเป็นประเพณีใหญ่ของฝรั่งเขาเนาะนะคะ เขาก็จะแบบว่าคึกคักเป็นพิเศษ นี่ตอนนี้แม่จ๋าก็ติดตรงชายคาด้าน ตรงข้างหน้าประตูเสร็จแล้ว ตอนนี้แม่จ๋าจะมาติดตรงนี้ นะ อีกชายคาอีกแถบทางหนึ่งเนาะ นะ ก็จะมีคุณสามมาช่วยบ้างเล็กๆน้อยๆเพื่อตอกตะปูอะไรเอาไว้ยึด นิดๆหน่อยๆนะคะ นอกนั้นแม่จ๋าก็จะทำเอง เวลาต้องการความช่วยเหลือก็จะ โบกไม้โบกมือเรียกคุณสามาช่วยนิดๆหน่อยๆนี่ <laughs> เนี่ยตอกตะปูนะคะช่างประจำบ้าน นะช่างประจำบ้าน ช่างคนนี้จะต้องคอยบอกนะคะ บอกว่าให้ทำนู่นให้ทำนี่ <laughs> นะ แกชอบแบบนั้น แกชอบให้เราสั่งงาน <laughs> แกชอบให้เราสั่งงาน ถ้าเราไม่สั่งงานแกจะนั่งเล่นเกมทุกคน <laughs> แล้วก็มาติดอีกแถบหนึ่งค่ะ แถบตรงนี้ อันนี้จะเป็นแถบในครัวนะคะ ตรงนี้ ด้านตรงในกระจกนั้นก็จะเป็นห้องครัวของแม่จ๋าเองแหละ นะแล้วก็จะติด แต่ปีที่แล้วไม่ได้ติดนะคะ ปีที่แล้วไม่ได้ติดตรงนี้ติดแค่ชายคาด้านหน้า และปีนี้แม่จ๋าจะติดตรงรั้วด้วยนะ สักเส้นหนึ่งนะคะ สักเส้นหนึ่ง หนาวนะคะ หนาวแต่ก็อยากจะทำให้เสร็จ ตอนแรกทำตรงชายคาเสร็จแล้วบอกคุณสาวว่าเดี๋ยวฉันจะพักก่อนแล้วมันหนาวมือเย็นมากเลย เดี๋ยวค่อยมาทำตรงรั้วต่อ แต่พอพูดเสร็จ ก็ไม่เข้าไปพักค่ะ ก็ทำต่อเลยนะ คุณสาวบอกอ้าวไหนเธอบอกจะพักไงนะคะ ไม่พักแล้วทนอีกนิดนึงก็จะเสร็จแล้วนะคะ ก็อยากจะเห็นแบบว่าผลงานของตัวเองด้วยว่าทำออกมาแล้วจะสวยแค่ไหน และนี่ก็คือผลงานของเราจ้า เสร็จเรียบร้อยนะคะ ไฟคริสต์มาสของเรา นี่ นี่ ตรงนี้มีกระพริบกระพริบด้วย <laughs> มีไฟเทคด้วยนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้จะกระพริบกระพริบนะคะ ตรงนี้จะไม่กระพริบ นี่เลย ตรงนี้ก็จะเป็นแบบย้อยๆ ย้อยๆ สวยๆ กองหิมะเราก็ยังอยู่นะ หิมะเราก็ยังอยู่นะทุกคน น้ำแข็งก็ยังอยู่นะคะ นี่ มีสโนว์แมนด้วยจ้า ตรงนู้น ตรงรั้ว รั้วตรงนู้นก็กระพริบเหมือนกัน กระพริบ สโนว์แมน เสร็จสมบูรณ์จ้า